ค่ะของหนูนะคะก็ทำเสริมบารมีกับอาจารย์ ก็ ทำได้ ยัง ไม่ถึงเดือนอ่ะ ก็คือจากหน้าที่การงานก็คือเราปกติก็พอใช้ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอทำกับอาจารย์อ่ะ มันมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเยอะขึ้น โอกาสที่แบบให้เราได้ ฉายแสงอ่ะ ค่ะแล้วมันก็เลยทำให้ได้มีโอกาสแบบปรับตำแหน่ง เลื่อนตำแหน่งขึ้น ได้เงินเดือนเยอะขึ้น ที่ ก็เยอะจนแบบน่าตกใจเหมือนกันแล้วก็ในช่วงเวลาที่มันไม่ใช่ช่วงเวลาปกติของการปรับเงินเดือนค่ะ แล้วก็ได้ขึ้นมาเลยแล้ว
เออใช่ปะ
เข้าใจคำที่อาจารย์เคยสอนว่าตอนแรกไม่เข้าใจคำว่าเราจะมีออร่าไม่เข้าใจตรงนั้นจนมาเจอกับตัวเองว่าอ๋อออร่ามันเป็นแบบนี้นี่เองก็คือ ลักษณะการงานนะคะก็คือเป็นเหมือนเดิม แต่ว่ามีโอกาสมีผู้ใหญ่เห็นเรามากขึ้นไม่ใช่ผู้ใหญ่แค่คนเดียวแต่แบบผู้ใหญ่หลายๆคนแล้วก็ ผู้ใหญ่ระดับแบบ
สูงสูงด้วยนะ
สูงสูงอ่ะแบบ
เออใช่
senior manager อะไรอย่างเงี้ยคือเขาแบบ
อืม อืม
เรียกเราเข้าไป present งานเรียกหาเรียกตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่า คำว่าออร่ามันเป็นแบบนี้นี่เอง ใช่ค่ะ ก็ปังปังมากปังแบบก็ไม่ได้พักเลยไม่ได้พักเลยค่ะแบบงานแบบปังมากแต่อาจารย์อย่าเพิ่งถอนนะคะเก็บไว้ให้ก่อนนะ
อืม ใช่ ตรงนี้ไม่ถอน
งาน งานยังอยากได้เงินยังอยากได้อยู่ค่ะแต่ผู้ชายก็อยากได้นะคะ
แปลว่าตอนนี้ งานได้แล้วเงินได้แล้วเนาะ
ขาดอย่างเดียว
สุขภาพครอบครัวก็ได้แล้ว
ขาดอย่างเดียว
มาแล้วค่ะ
ได้สามอย่างแล้วตอนนี้เหลืออะไรนะ
แต่ผู้ชายอย่างเดียวเลยค่ะ
ใช่
ต้นกล้าครับ
มุ่งมั่น
ตอบเนาะต้นกล้าครับตอบพี่เขาเถอะครับอาจารย์จะได้ success KPI อาจารย์นะ
ตอนนี้อาจารย์ยังไม่ให้อาจารย์ success นะคะ
ต้นกล้าอาจารย์ขอละต้นกล้าตอบรับพี่ยาลินเถอะนะอาจารย์จะได้เสร็จงานอาจารย์นะครับ